ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ จันทาสิงแก้วนะคะคลังปุ๋ยวินโกนะคะของ นครราชสีมานะคะ ที่อำเภอโชคชัยค่ะ นครราชสีมาได้มาเยี่ยมชม ไร่มันของคุณสนอเป็นคลังปุ๋ยอยู่ที่อำเภอด่านขุนทดนะคะ แล้วก็ได้มาสอบถามคุณสนอว่าได้ใช้ปุ๋ยของเรา ไป เป็นยังไงบ้างคะ สอบถามความรู้สึกนิดนึงค่ะ คุณสนอ
ได้ผลดี
เป็นยังไงบ้างคะลงไปแล้ว
พอใจครับ
พอใจนะคะ ตอนนี้ลงเป็นคลังแล้วใช่ไหมคะ ของอำเภอด่านขุนทด
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างลงมันแล้ว
ใช้แล้วดีครับ มันเขียวดีครับ
เขียวดี
แตกต่างกับที่ก่อนเคยใช้ปุ๋ยเคมีไหมครับ ความแตกต่าง
แตกต่างแตกต่างมากครับ
ต่างมากนะคะจ้ะแล้วมีความรู้สึกว่ามัน แตกการแตกตาการอะไรอย่างนี้มันเมื่อก่อนที่ใช้ของเคมีใช่ไหมคะ
ครับ ใช้เคมีครับ
ค่ะ แล้วตอนนี้คือลงทั้งหมดกี่ไร่คะ
20 กว่าไร่
20 กว่าไร่ใช่ไหมคะคือลงหมดเลย
ครับ
ค่ะ การลงนี่ลงยังไงคะ กี่กระสอบต่อไร่คะ
ปีนี้ลองพื้นไร่ละ 1 กระสอบ
ลงไร่ก็หนึ่งกระสอบ ลองดูแค่หนึ่งกระสอบต่อไร่นะคะปีแรกนะคะยังผลออกมาถึงขนาดนี้
ปีแรกครับ ปีแรกครับ
ค่ะ
ใช้แล้วดีไหมคะ
ดีครับ
<laughs> ต้องความแตกต่างแล้วต้องถามกันนะ
โอเค จ้ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
จ้าโอเคจ้า